สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
วันนี้เสนอตอน บัวศรีไทเฮา
นี่พอได้แล้วจ่อยเธอไหว้ฉันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ครับ
นี่แล้วเรื่องเมียของเธอที่ถูกชาคริตจับไปอ่ะเธอไม่ต้องกังวลนะฉันจะช่วยออกมาเอง
ครับขอบคุณครับแล้ว ผมบอกผมติดคุกติดตารางบอกครับ
ฉันพูดคำไหนคำนั้นสิ
ครับ
แต่คนที่น่าไปติดคุกจริงๆเนี่ยนะก็น่าจะเป็นวิลเลียมหรือไม่ก็ชาคริตมากกว่า
ครับครับคุณบัวศรีหูว่าผมเป็นตัวปลอมเป็นอย่างคือ ปล่อยเวลามาเนิ่นนานขนาดนี้ครับ
ฉันเห็นแก่ลูกของฉันนะสิ ที่พอเขาเห็นพ่อเขากลับมาเขาก็มีความสุขครอบครัวก็อบอุ่น และอีกประการหนึ่งก็คือ ฉันเห็นแก่บริษัทโคกคูนเพราะถ้ามีคุณคำดีอยู่ บริษัทโคกคูนก็จะดูน่าเชื่อถือในสายตาของบริษัทคู่ค้าคนอื่นๆเฮ้ย แต่พูดไปเธอก็ไม่เข้าใจหรอกจอย
ผมผมบอกเข้าใจแต่ผมก็ที่ทำตามที่คุณบัวศรีบอกครับ
ดีมากและที่ตกลงกันไว้นะเธอจะต้องปลอมตัวเป็นคุณคำดีเหมือนเดิม
ครับ
จนกว่าคุณคำดีตัวจริงจะกลับมาเธอทำได้ไหม
ครับผมรับปากผมรับปากเลยครับผมจะเป็นคุณคำดีครับ ผมเป็นคุณคำดีครับ
ดีมาก
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ไม่ต้องไหว้แล้วอุ้ย ไหว้
โอ้คุณบัวศรีตื่นหรือเปล่าครับ
เออ อุ้ย อุ้ยมาดิ
โอ้ย แบบนี้
เออ
คนอีสานโบราณเพิ่นว่า ชายใดให้ความเคารพนับถือต่อเมีย สิมีแต่ความเจริญรุ่งเรื่องร่ำรวยอุ้ยสภาพคุณคำดีรวยขึ้นรวยขึ้นอุ้ยอันซ่อนน้ำ คุณบัวศรีครับ
ฮะ
ผมก็อยากร่ำอยากรวยคือกัน ขอให้ผมทำความเคารพนอบน้อมคุณอีกแน่ได้บ่ครับ
เออ
สาธุ
ทำไมเล่า โอ้ย
ยังแฮงอยู่เลยไม่รู้จะไปไหวเปล่า อืม อ้าว โอ้ยตายแล้วใช้ลิปอะไรกันจริงจังขนาดนี้คุณอุ้ยไม่ป่าป่าไม่ได้พูดไม่ได้พูดพูดลิป เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อุ้ย สวัสดีค่ะคุณบัวศรีคุณท่านประธาน
มีอะไรหรือเปล่าสุพิพิตา
เออเออมีค่ะคือคือวันนี้อ่ะลืมไปหรือเปล่าคะ วันนี้วันครบรอบแต่งงานโสภิตานะคะจองร้านอาหารร้านเดิมเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็จองโต๊ะตัวเดิมด้วย
เรื่องนี้นี่เองฉันกำลังจะมาบอกอยู่ว่าให้ยกเลิกไปก่อนนะโสภิพิตา
อ้าวทำไมล่ะคะ
ฉันจะจัดงานฉลองที่นี่เลย เธอช่วยโทรบอกเพื่อนๆของฉันด้วยนะเพื่อนที่สถานทูตแล้วก็เพื่อนสนิทของฉันที่เป็นฝรั่งให้เข้ามาที่ออฟฟิศฉันด่วนเลยนะแล้วก็บอกเขาด้วยว่าฉันมีเรื่องจะให้เขาช่วยบ่ายนี้เลย
ค่ะ อืม ค่ะจัดที่นี่เลยเหรอคะ
อืมอ๋อแล้วก็โทรบอกวิลเลียมแล้วก็คุณชาคริตด้วย
เอ๊ะสองสองคนนี่มาเฮ็ดหยังครับมันบ่บ่บ่ต้องมาก็ได้มั้งครับ
ต้องมาสิ
ครับ
อืมค่ะได้ค่ะ
บอกเขาว่าวันนี้จะมีเซ็นสัญญาพิเศษ ให้มาบ่ายโมงตรงห้ามเลท
ห้ามเลทค่ะ
ไปค่ะ
ตายแล้ว อืม ดูดิ อยู่กันไปสิบสิบปี ยังสวีทวิทวิว ฉันจะได้อย่างนี้สักคน อย่างน้อยก็เป็นไออุ่นจากคุณมาสู่ ตัวอะไรเนี่ยไม่ทำงาน หล่อก็ไม่หล่อหน้าเหมือนปลาหลด
มาแล้วค่ะคุณหอยโข่ง
<laughs>
แค่นี้ก็กลัวแล้ว อื้อหือกรอบอะไรอย่างเงี้ย
พรครับลุงพรไปตามแผนที่ที่เขียนไว้ให้นี้นะครับรับรองว่าคราวนี้เนี่ยไม่หลงแน่นอน
โอ้ เดี๋ยวรู้ผลเดี๋ยวก่อน
นี่ใครมาเขียนแผนที่ผมเล่นๆแบบนี้เนี่ยครับ
นั่นที่ล่ะ
โอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลยอะ
ฝีมือพี่โคงอะสวยไหม มีสีสันกว่าตั้งเยอะ
นี่แล้วของผมอยู่ไหนครับพี่
นี่ไง จะไปงานศพหรือไงอ่ะมีแต่ขาวดำ ขนมครับลุงพร
ลุงพรผมรู้สึกว่ามันตกพื้นแล้วนะครับ
กินได้
โอ้โหเอ้ยคำแท้
แหมหลงดีใจนึกว่าสิได้กิน
อันใหม่
อันนี้สะอาดดี
อันนี้แหละที่เหยียบละ ไม่ได้สะอาดหรอก
ลุงพรครับอ่ะลุงพรเก็บแผนที่ไปแล้วกันนะครับ
ครับ
อืมว่าแต่ว่าลุงพรจะไปหาน้าชาคิดทำไมเนี่ยครับ
คุณบัวศรี สั่งด่วนให้ไปรับมียิ่งคนหนึ่งมาจากต่างจังหวัด
ลุงพรครับ
ครับ
แล้วลุงพรไม่ไปซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่กับโคงครับ
คุณเหอโขงไปก็ขั้นแท้แต่ผมบ่ว่างติดธุระเรื่องแผนที่ไปหาคุณชาคิด
โอ้คิดไม่ออกเลยเนี่ยว่าโคจะทำเซอร์ไพรส์คุณพ่อกับคุณแม่ยังไงดี อืมถ้าเกิดโคงเต้นให้คุณพ่อกับคุณแม่ดูนี่จับเซอร์ไพรส์ไหมครับ
เต้นอะไรครับพี่หอยโคง
อ้าวเป็นท่าที่พี่โคงคิดมาทั้งคืนเลย
โอ้โห
ต้อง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 
ปิ้งจังปิ้งจังปิ้งจัง
ดนตรีไม่น่าเต้นเลย ติ้งช่องติ้งช่องทำเป็นเพชรพินทองไปได้
ผมถนัดเซิง
เฮ้ย
เที่ยวไหนวะเนี่ย
สงสัยไปใต้
อ๋อโค้งมะกอก <laughs> และโอกาสก็มาถึงคุณชาคริตจากอดีตผู้อำนวยการฝ่ายรักษาความปลอดภัย
ครับ
จะต้องกลับกลายมาเป็นตาตาตา เฮ้ยไอ้จอย โธ่ อืมมา เออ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 ตื้อตื้อจะเออพลิกมาฝั่งนี้อ่า คู่กันคู่กันเออบัวศรีพร้อมกับคุณชาคริตประธานกรรมการผู้บริหารสำหรับไอ้วิลเลียมผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศมึงบ้าเปล่าเวียดนามมึงเคยไปไหม มึงมา อยู่นี่อยู่นี่เอาละ
ครับ
ทุกคนจะต้องมีหน้าที่การงานผมจะแต่งตั้งให้ตำแหน่งดีที่สุด
ส่วนส่วนเขาไม่ต้องแต่งเอาเท่าเดิมพอ
จ้ะ
เอ๊ะเสครับ
ครับ
ดูตามสายงานนี่คุณบัวศรีนี่เป็นหัวหน้าใหญ่สุดนะครับ
แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว
อืม โทรศัพท์
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเสชาคริต โอ้ คุณโสภิตาเหรอครับ
ค่ะโสภิพิตาเองค่ะ
ครับผม
คุณชาคิดเหรอคะ
ครับ
ค่ะคุณบัวศรีให้โทรมาเชิญคุณชาคิดเอ่อไปร่วมประชุมที่บริษัทนะคะ
ทำไมถึงเร่งรีบเหลือเกินแล้วครับกับไอ้ตำแหน่งเนี่ยผมไปแน่นอนครับคงไม่นานเกินรอครับผมจะรีบไปนะครับคุณโสภิตาครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะอันเท่านี้นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
เสมีอะไรครับ
ให้รีบไปรับตำแหน่งดูสิเออกลัวเราจะไม่ยอมไปรับฮะคุณกิฟชุดผมวันนี้คุณเตรียมยังครับ
อะไรเหรอ อ๋อเรียบร้อยได้ย่ะ นี่ ชุดใหม่ของคุณ นี่ทีหลังบอกซะก่อนนะใส่เสื้อผ้าอย่าให้มันเลอะเทอะมากอย่าให้สกปรกเห็นใจคนซักบ้างสิจ๊ะ
เมื่อก่อนผมโสโครกนะทีนี้มาสกปรกก็ถือว่าผมเลื่อนขั้นดีแล้วแหละโอเคผมพยายาม
คุณนะเวลาคุณแต่งตัวก็ดูมีสถุนดีหรอก
สกุลสกุล
เออสกุล
เสครับ
ครับผม
ส่วนภารกิจตรงนี้มันจบแล้วเนี่ยผมจะขอตัวกลับชายแดนก่อนนะครับ
อะไร
อ้าวจะไปไหนเนี่ย
นี่คุณอย่าบอกว่าเมียคุณที่เป็นแมวทองนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับเสครับคือผมต้องไปดูแลภารกิจที่นู่นครับ
พูด อย่าพูดอย่างนั้นผมรู้คุณหมดไม่ว่าจะเป็นแมวอีกงอีก้ออะไรมูทรงมูเซอร์นี่กวาดหมดเลยเราเนี่ยฮะ เก็บเงินเก็บทองกับผมไว้ก่อนแล้วคุณค่อยกลับไปสร้างหลักฐานที่นั่นผมมีตำแหน่งอย่างนี้คุณก็ต้องมีตำแหน่งขึ้นไป
เสครับ ครับ
และช่วงนี้ผมกับกิ๊บก็จะจะ ค่อยมีเวลาด้วย
ใช่
นะครับคือ
ได้ครับเส
ต้องไปทำธุระข้างนอกผมอยากจะให้คุณนะฮะดูแลออฟฟิศผมหน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าอยู่ว่างนะครับ
ครับ
โบราณเขาบอกว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
ให้ลูกท่านเล่นครับ
ผมไม่มีควายเล่นเลย
ครับ
แปลกใจไหมผมเล่นกับคุณตลอด
ครับ
นะผิดแค่นิดเดียวตอนว่าคุณไม่มีเข่าเขาแหละ เสียดายเสียดาย
เวดาเดเดปาดิดีดีดีอัพอัพอัพวู้ สามเกีย
ค่ะคุณวิลเลียม
มาก็ดีแล้วโสภิพิตาใครเป็นคนสั่งประชุมฝ่ายต่างประเทศวันนี้
ค่ะ อ๋อคุณบัวศรีค่ะ
ทำไมเพิ่งแจ้งให้ฉันทราบ
อ๋อโสภิตาก็เพิ่งทราบเมื่อเช้านี้ค่ะ
ใครสั่งเนี่ย
คุณบัวศรีค่ะ
คุณบัวศรีนี่จะบ้าไปกันใหญ่แล้ว
มาหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเพราะหลังไม่เห็นไม่ได้ไปหาหมอเลยอะค่ะ
นี่ฉันอารมณ์ไม่ดีนะโสภิพิตาอย่ายั่วฉัน
ค่ะ <laughs> ตายแล้วยังยุ่ยอีกเหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ยั่วอย่างนี้ยั่วอารมณ์ฉันนะเข้าใจหรือเปล่า
ขอโทษค่ะ โสภิตาไม่ได้ตั้งใจอะค่ะคิดว่ายั่วอารมณ์แบบนี้
เธอรู้ไหมวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีเลย
ค่ะคุณวิลเลียม
ฉันมีนัดตีกอล์ฟกับคุณชาตรีอ่ะ
จะตีรัฐมนตรีเหรอคะ
ใช่
ตายแล้ว
แล้วอยู่ๆมาประชุมอย่างเงี้ย
ค่ะ
โถ่เอ้ย นี่สุพิตาเธอโทรไปหาคุณชาตรีนะ
ค่ะ อย่าบอกนะคะว่าให้โสไปตีแทน
โทร cancel ฉันมาฉันไปเล่นไม่ได้
cancel นะคะ
cancel ให้ฉันด้วย
คุณชาตรี
แล้วขอโทษคุณชาตรีเขาด้วยนะ
ขอโทษด้วยค่ะ
อืม
ฮัลโหลคุณชาตรีนะคะสวัสดีค่ะ จำได้หรือเปล่าคะทำไมจะจำไม่ได้ล่ะโอ้ยชื่นใจจังเลย ก็วันนั้นมันดึกแล้วไงคะก็ต้องกลับก่อนนะวันหลังก็เจอกันก็ได้ ค่ะ อยากดูเหมือนกันแล้วอยากกินข้าวด้วย ดีค่ะดีค่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะอยากเจออยากเจอ คิดถึงจัง
โสภิพิตา ไอ้เฮ้ยอีบ้า
นี่แม่นสำนักงานของคุณชาคิดแม่นบ่ครับ
ใช่ครับว่าแต่ว่าตอนนี้คุณชาคิดไม่อยู่ครับคุณลุงครับ
เอ๊ะเฮ็ดจังได๋ฮะนี่
คุณลุงมีธุระอะไรฮะ
มันฝ้าวหลายเด้ครับ
เหรอฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ลุงลุงไม่ทันแล้ว
มันหยังล่ะ ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
มันหยังมา
ลุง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 ใส่หมวกก่อนเร็ว
ผมผมมีอยู่แล้วครับ
ไหนอะ
ไอ เอส โอ รับรองความปลอดภัย
ไม่ใส่นะครับไม่ใส่ยาใส่ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เป็นไง บอกแล้วให้ใส่หมวกใส่หมวก ขบวนเนี่ยมันมาตรงเวลา ว่าแต่ว่าคุณลุงมีธุระอะไรครับ
คือธุระด่วน คุณบัวศรีสั่งการมา
คุณบัวศรี
ครับ
คุณบัวศรี คนนี้เหรอฮะลุง
แม่นครับแม่น
คุณบัวศรีที่เป็นหัวหน้าของบริษัทโคคูณใช่ไหมครับคุณลุง
ครับ
ถ้าดูตามสายงานแล้วเนี่ย ก็เป็นหัวหน้าของผม
ครับ
เพราะฉะนั้นงานของเสก็เหมือนงานของเรา คุณลุงมีงานอะไรสั่งให้ผมได้เลยครับ
คุณบัวศรี ให้ผมมาบอกคุณชาคิด
ครับ
ไปตามคนมา จากต่างจังหวัดครับ นี่
ใครลุง
นี่ นี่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 ผู้หญิงคนนี้เหรอครับ
ดูสิครับ ยื่นอีกหน่อยก็ไม่ได้
เออเออนี่นี่เหรอครับซื้อหมดครับ
เฮ้ย ลุง ผู้หญิงคนนี้เสให้ผมไปอุ้มมาแล้วครั้งนะ
เคยอุ้มแล้ว
เคยอุ้มมาแล้ว
หนักบอครับ
ไม่ใช่อุ้มอย่างนี้คือไปลักพา เออเอามาแล้วเอามาแล้ว
ไปตามแผนที่นี่นะครับ
ว่าแต่ว่าคุณลุงต้องการตัวเมื่อไหร่ครับ
มื้อนี้แหละครับ
ผมยังไม่หิวเลยผมกินข้าวแล้ว
วันนี้ครับวันนี้
วันนี้คุณลุงผมเป็นทหารคุณลุงต้องสั่งให้ชัดเจนคำสั่งต้องชัดเจน
ไปเร็วๆเลยครับนี่ตั๋วเครื่องบินครับ
ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินตั้งนานเดี๋ยวนี้ตั๋วเครื่องบินมันใหญ่ขนาดนี้เหรอลุง
อยู่ในซ่องครับอยู่ในซ่อง
อยู่ในซองก็ไม่บอก ได้ครับลุง
ครับ
สีสั่งก็เหมือนเสสั่ง ผมจะทำงานนี้ให้ลุงเร็วที่สุด คุณลุงไม่ต้องเป็นห่วงครับ
โอ้ยมันน่าปลื้มอกปลื้มใจไม่รู้ว่างานของโสภิพิตาเนี่ยมันจะมากมายอย่างนี้หรือเปล่าข้าวของ ดูนี่สิคะคุณบัวศรี ท่านรัฐมนตรีสิทธิพลพงษ์สุวรรณ ส่งดอกกุหลงกุหลาบมาให้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูนี่สิคะอะไรล่ะล่ะทองม้วนค่ะ ร้อยตำรวจเอกสำราญใจดีส่งทองม้วนมาให้ <laughs> ดีจังเลยนะคะอุ๊ยเขียนข้างปี๊บด้วยนะคะ ถ้าท่านประธาน รับประทานหมดแล้ว ลองให้ท่านประธานเตะดูซิว่า ยังเตะปี๊บดังหรือเปล่า สงสัยอยากให้คุณคำแท้ได้น้องอะค่ะ
พอเถอะสุภพิตา
ค่ะ
จัดเรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมงานประชุมในห้องปะ
ค่ะค่ะขอตัวเลยนะคะ
อ้าว แล้วเอาไปทำไมล่ะน่ะ
อะอะไรคะอ๋ออันนี้ของโสค่ะ มิสเตอร์แฟรงค์ส่งมาให้ค่ะส่งมาทุกวันเลยค่ะ ผู้ชายอะไรไม่รู้น่ารักน่ารักจริงๆก็ไม่อยากแต่เกรงใจ ไปแล้วค่ะ
คุณคำดีคะ วันนี้ครบรอบวันแต่งงาน ยี่สิบห้า ปีของเรา แต่ฉันกลับต้องมาทำในสิ่งที่ฉันไม่คิดจะทำมาก่อน หวังว่า คุณคงเข้าใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำไป ก็เพื่อครอบครัว เพื่อลูกๆของเรา แล้วก็เพื่อบริษัทโคกคูนของเรานะคะ Thank you.
Oh no no. Okay.
โอเค โอเค
เอ่อทานโทษนะครับคุณบัวศรีอาจจะเสียมารยาทสักนิดนึงผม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 ไม่รู้ว่านี่มันงานอะไรครับเนี่ย
ก็เป็นการเซ็นสัญญาร่วมทุนการค้ากับบริษัทพาริสเดบัวไงล่ะ
นี่ผมอยู่ฝ่ายต่างประเทศทำไมผมไม่รู้เรื่องนี้เลยเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยคุณบัวศรี
ก็ฉันเห็นว่าคุณคำดีตกลงแล้วฉันก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องบอกใคร ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะคุณฟรังซัว
อ๋อ
Non, j'ai pas d'enfant, merci.
มิสเตอร์ฟรองซัวบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดีครับ
โทษนะครับเอ่อคุณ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 ล่ามครับหน้าตาคุณคุ้นคุ้นมากเลยสมตาช่วยดูหน่อยสิ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนกับล่ามของมิสเตอร์ทานากะที่มาจากญี่ปุ่นที่มาเซ็นสัญญากับเราอ่ะ
ค่ะค่ะเหมือนมากเลยใช่
แหมคุณผีจำผมได้ด้วยนะครับ
นี่นี่นี่แล้วทำไมคุณไปอยู่ฝรั่งเศสซะแล้วเนี่ย
ผมพูดได้ทุกภาษานะครับ ครับผม
ถามจริงนี่พูดกี่ภาษาเนี่ย
เอ่อถ้าไม่นับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็ ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าภาษาพอดิบพอดีครับ เก่งไหมครับ
นี่ถ้าผมเดาไม่ผิดนะผมว่าคุณต้องเกิดที่อุดรและไม่อุตภเปาแน่ๆเลยใช่ไหม
ผมคาดว่าจะเกิดที่อุตภเปานะครับครับผมเพราะดูรูปร่างแล้วเขาลักษณะคล้ายๆเหมือนไก่ตะเภา
เอาเป็นว่าอย่านอกเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าการเซ็นสัญญาครั้งนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะขอเชิญแขกของเราเนี่ยขึ้นไปพักผ่อนที่ห้อง วี ไอ พี ชั้นสิบเก้าได้เลยค่ะ
โอเค
ส่วนพี่พิตาพาไปหน่อยนะ คุณคำดีไปด้วยนะคะไปดูแลแขกเราหน่อย
ที่นี่ที่ได้โอเค
ท่านประธานครับ
เชฟอะ
นี่คุณบัวศรีผมต้องไปด้วยไหมครับเนี่ย
ไม่ต้อง
ถ้าอย่างนั้นผมขอดูแลคุณบัวศรีนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเธอสองคนเนี่ยนะเข้าไปพบฉันที่ห้องคุณคำดีฉันมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับพวกเธอ
ชาคริต อะไรคือเรื่องสำคัญฮะ
ฉันไม่น่าทำงานพลาดเลย
แกไปทำอะไร
คุณบัวศรีคงจะโมโหมาก
เรื่องอะไร
เมื่อวานไปซื้อราดหน้าลืมใส่ซอสให้แก
บ้า
คือมิดแท้ ฮัลโหล คนต่อยแมนบอลนั่น
ใช่แล้วครับลุงพรมีอะไรครับ
ตอนนี้อยู่ไสเหรอครับ
ตอนนี้ผมกระโดดลงจากเครื่องบินแล้วครับจะลงสู่เป้าหมายที่ร้อยเอ็ดเลยครับลุงพร
อ้าวไปโดดลงเฮ็ดหยังเดี๋ยวเครื่องบินก็ไปลงอยู่ขอนแก่นเขาก็จึงต่อรถลบมาลอยเอ็ดกันแล้วตัว
มันเสียเวลาครับลุงพรนี่ผมจะลงถึงพื้นอยู่แล้วผมไม่อยากเสียเวลามากไปกว่านี้ผมเลยลงที่ร้อยเอ็ดเลยครับ
ครับครับครับตามใจตามใจแต่ว่า ไม่ท่านมือนี่ด้วยครับเด้อ
ไม่ใช่ปัญหาครับลุงพรเดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อยเลยครับ
ครับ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 โชคดีโชคดี สิได้เรื่องบ่น้อ
วิลเลียม คุณไม่เห็นด้วยเหรอ กับการที่คุณคำดีเซ็นสัญญากับบริษัทฝรั่งโดยไม่ผ่านการตัดสินใจของคุณ
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกคุณบัวศรีแต่ผมในฐานะที่รับผิดชอบเรื่องต่างประเทศเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องบ้างสิใช่ไหมจะให้ผมไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้
คุณชาคริต
ครับ
คุณรู้ไหมว่าทำไมบริษัทฝรั่งต่างชาติถึงเชื่อมั่นในบริษัทของเรา
โอ้โหง่ายมากเลยครับคุณบัวศรีครับเป็นเพราะว่าความเพียบพร้อมของบริษัทเราทั้งพนักงานทุกอย่างโดยเฉพาะหัวใจเลยนะครับคือความปลอดภัย
โดยภาพรวมทั้งหมดก็เป็นการวางระบบที่ดีของคุณคำดีนั่นเองใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แสดงว่าคุณคำดีมีความสำคัญกับบริษัทโคกคูณของเรามากใช่ไหม
ข้อนี้ก็ถูกต้องครับยาหยี
และคุณคิดว่าการเซ็นสัญญากับบริษัทฝรั่งครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญกับบริษัทของเรามากใช่ไหม
นี่คุณบัวศรีคุณบัวศรีว่าสำคัญคุณคำดีว่าสำคัญทุกคนในบริษัทก็ต้องสำคัญตามทั้งนั้นแหละครับ
แสดงว่าคุณเห็นว่ามีความสำคัญมาก
ใช่
แต่ถ้าฉันจะบอกว่าการเซ็นสัญญาเมื่อกี้เนี่ยไม่เป็นความจริงล่ะ
อะไรเนี่ยคุณบัวศรีอะไรจริงไม่จริงเนี่ยผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
ฝรั่งที่มาเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวปลอม
เฮ้ย เอ๊ะ ฝรั่งปลอม มีด้วยเหรอครับคุณบัวศรี
เป็นเพื่อนของฉันทั้งนั้นแหละ ไม่ได้มาจากบริษัทอาหารอะไรหรอก
เดี๋ยวคุณบัวศรีผมงงไปหมดแล้ว ฝรั่งปลอมการเซ็นสัญญาเมื่อกี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงมันอะไรกันเนี่ยผมงงไปหมดแล้วคุณกำลังจะบอกอะไรผมว่าคุณบัวศรี
รู้สึกยังไงล่ะ ที่เวลามีคนปลอมตัวมาหลอกคุณน่ะ
ผมจะรู้สึกยังไงเพราะผมไม่ปลอมอะไรผมไม่รู้เรื่องเลยคุณกำลังพูดอะไรเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว
ไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้
แล้วจ่อยที่ปลอมตัวมาเป็นคุณคำดีล่ะคุณจะว่ายังไง
คุณบัวศรี คุณรู้เรื่องนี้เหรอเนี่ย ชาชาคริตชาคริตเว้ย ชาคริต
ถูกต้องครับ สบาย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
คนต้อยบอกครับนั่น
ใช่แล้วลุงพรมีอะไร
อ่าตอนตอนนี้อยู่ไสครับ
โอ้ยลุงพรใกล้บ้านนางมดเต็มทีแล้วมีอะไรว่ามาเลย
อะไรอยู่ไสล่ะตอนนี้
โอ้ลุงพรตอนนี้มันแย่มากผมตกอยู่ในสถานการณ์ที่แย่มากเลยลุงพร
เอาเนี่ย ไปอยู่ไสไปอยู่ไส
โอ้ยก็ผมดันดิ่งพระสุธาลงผิดที่สิลุงพร
ห่วยห่วยห่วย อย่าอย่าอย่าไปนอกเรื่องเด้อ เอาเอาจังสี่เอาจังสี่ถ้าหากว่าได้ทั้งหมดแล้ว ให้ไอ้พ้นต้อยน่ะโทรไปรายงานนี่คุณบัวศรีทราบเลยเด้อครับเด้อ
ฮะ อะไรนะไม่ได้ยิน
ถ้าหากว่าพ้นต้อย พ่อกับนางมดแล้วให้โทรรายงานไปหาคุณบัวศรีเด้อครับเด้อ
โอเคโอเคโอเคได้เลยได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินโชคดีโชคดี
อ่าโชคดี บอกใครโชคดีวะเนี่ย
สิได้เรื่องบ่น้อพ้นต่อยนี่สองเทื่อล่ะ
ในเมื่อคุณบัวศรีรู้ความจริงแล้วผมก็จะเปิดโปง ไอ้ชาคริตคุณบัวศรีมันเป็นตัวการ
เฮ้ย
ชักนำผมเข้าไปติดร่างแหกับมันด้วยมันเป็นคนพาไอ้จ่อยเข้ามาที่บริษัท
เฮ้ยวิลเลียมไม่พูดอย่างนี้คุณวิลเลียมพี่รู้ป่ะ
ยังไงล่ะ
คุณรับผิดชอบ
คุณรับผิดชอบ
โอ้ยนี่
อะไรรับผิดชอบ
ฉันบอกให้หยุด หยุดทั้งสองคนนั่นแหละฉันบอกให้หยุด
ยังไง ชาคริตเป็นคนพาเข้ามาชาคริตมึง
นี่ไม่หยุดใช่ไหมนี่แน่ เพราะกันอยู่ได้
แหมเอาน้ำสาดกันเหมือนผมเป็นแมวเลยนะครับ
คุณชาคริต คุณไม่รู้เรื่องมดเมียจ่อยจริงๆเหรอ
พาผมไปสาบานโบสถ์เก่าๆก็ได้แล้วครับผมไม่รู้จักคนชื่อมดเลยครับคุณบัวศรี โทษครับ ใครมาโทรมาวะ ฮัลโหล ผมเสชาคิดพูดครับ
เสครับผมบนได้พูดเองครับเส ฮัลโหล
ต่อย
ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
จะโทรมาตอนนี้วะฮะ
เสครับผมขอเบอร์โทรศัพท์คุณบัวศรีหน่อยครับ ฮัลโหล
จะไปทำไม ฮะ
ตอนนี้ผมทำภารกิจให้คุณบัวศรีอยู่ครับเสเป็นความลับสุดยอดครับ
ภาระบ้าบอหนูวะ อ่ะเดี๋ยวคุยกับเขากันเขาอยู่นี่แหละ เออมีคนจะเรียนสายคุณบัวศรีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับคุณบัวศรีตอนนี้มดอยู่ในความดูแลของผมครับแล้วก็ผมกำลังจะพาไปส่งเทพครับผม
ถ้ามาถึงกรุงเทพแล้วพาไปที่บ้านโคกคูนเลยนะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน ฉันขอพูดอะไรกับมดหน่อย
ได้ครับอ่ะคุณบัวศรี
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณบัวศรีที่ช่วยข่อยไว้ไม่อย่างนั้นข่อยแย่แน่ๆ
ไม่เป็นไรจ้ะ รอสักครู่นะ มีคนอยากจะคุยด้วย เขาชื่อชาคริต ของคุณ
ฮัลโหล
ปักตาคิดแม่นบ่
เอ้ย ใครครับคุณคุณคุณเป็นใครครับ
บักตาคิดบ่
ครับผมผมเสชาคิดพูดครับ
นี่บักสารละแล้วจับไฟไว้ทำไมไอ้บ้าไอ้ตาตัวบักหามึงยายเจอจะตบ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 
อุ้ย เออแล้วแล้วคุณเป็นใครล่ะครับ
โอ้ยคุณเป็นไผคุณเป็นไผถ้ามันจำบ่ได้ ข่อยมดไงมดเมียบักจ่อยง่ายโอ้ยโอ้ย
ไอ้ต่อยนะไอ้ต่อย
ไม่ต้องว่าลูกน้องคุณหรอกเขาทำตามหน้าที่
คุณบัวศรีก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหม ว่าใครเนี่ยมันเป็นคนชั่วคนเลวนี่เอาตำรวจมาลากคอไอ้ชาคิมเข้าคุกเลยไอ้นี่แหละมันพาไอ้จ่อยเข้ามาในบริษัท
คุณฟังความข้างเดียวไม่ได้แล้วครับคุณนั่นแหละคนพาไอ้จ่อยเข้ามาคุณบังคับผมทุกอย่างเลย
ก็ก็รู้รู้อยู่เมื่อกี้ ฟังจากการคุยโทรศัพท์ก็รู้เลยนะแผนทั้งหมดมาจากแกนะชาคิดจะบอกให้
ผมดูแลบริษัทโคคูณเข้ามาไม่เคยคิดเรื่องก่อน คุณนั่นแหละครับเป็นคนบงการทุก
นี่
นี่
อย่าง
ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ถ้ายังไม่เลิกเถียงกันนะฉันจะเอาตำรวจมาล่าคอทั้งคู่เลย
ตำรวจข้ามชาติเลย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันวิลเลียม เพื่อเห็นแก่บริษัทของเรา ในฐานะที่คุณเป็นคนเก่าแก่ของบริษัทมานาน ฉันจะทำไปลืมเรื่องนี้ซะบ้าง แต่ถ้าต่อไปนะคุณยังทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วก็ฉันปลดคุณแน่ๆ
ก็ได้ครับคุณบัวศรียังไงก็ได้อยู่แล้ว
ก็ได้แล้วได้นี่นี่ไม่คิดไปกลับเนื้อกลับตัวคุณบัวศรีได้นี่
คุณชาคริตก็เหมือนกัน ฉันอนุญาตให้คุณได้ทำงานเป็นหัวหน้ารปภที่นี่เหมือนเดิม แต่คุณห้ามยุ่งวุ่นวายและห้ามก่อเรื่องในบริษัทอีก และห้ามยุ่งกับมดเมียจ่อยด้วย
ครับต่อไปนี้ผมจะไม่วุ่นวายแล้วครับ แต่ หัวใจผมห้ามไม่ได้นะครับ
สงบปากสงบคำซะบ้างสิ
ทำไมผมชอบผม
รู้จักสถานการณ์ตอนนี้บ้างดิ และไอ้จ่อยล่ะคุณบัวศรีจะเอาไงกับมันน่ะ
ฉันจะจ้างจ่อยไว้เป็นประธานคำดีเพื่อเป็นหุ่นเชิดในการบริหารงานบริษัทเหมือนเดิม เพราะถึงอย่างไรเสียการที่มีประธานคำดีอยู่ถึงแม้จะเป็นตัวปลอม ภาพลักษณ์ของบริษัทที่ออกไปก็ดูน่าเชื่อถือกว่าตอนที่ไม่มีคุณคำดีอยู่ แต่ข้อสำคัญนะห้ามใครนอกจากนี้รู้เป็นอันขาด เอาเป็นว่าเราสามคนตกลงตามนี้นะ
ครับครับ
ครับ โอ้ยสวัสดีพี่ตา
เซอร์ไพรส์ค่ะ
โอ้โห ครับ
อะไรกันเนี่ยลูกฮะ
นี่เป็นเค้กครบรอบวันแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่ครบ ยี่สิบห้า ปีครับ
จ้ะ
นี่โอ้โห
แล้วทำไมแต่งตัวอย่างนี้ล่ะลูกมีโบด้วย
ก็คงจะมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อกับคุณแม่ครับ แล้วนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปโคงจะไม่ปัญญาอ่อนกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ดีจังเลย
ผมว่าเดี๋ยวคุณแม่เป่าเค้กเลยดีกว่าครับ
คุณคะพร้อมกันเลยนะคะ
พร้อมกันเลย
ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอ้โหนี่ของใครนะของแม่
เอ๊ะหอยโข่งชอบเล่นกับคุณแม่หนักๆเลยนะเดี๋ยวจะเล่นอีกเดี๋ยวพ่อจะตีเลยนะ
ครับแล้วโข่งก็ยังมีของขวัญมาให้คุณพ่ออีกครับ
ของขวัญอะไรลูก
ก็มันเป็นของไอ้ขวัญไงครับ
อันนี้ของของพี่ตาเป็นของอีเลียมค่ะ อีเลียมไอ้ขวัญจะคู่กันค่ะเหมือนท่านประธานคู่คุณบัวศรีอะค่ะ
สักเพลงหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
โข่งเป่าเป็นนะ
ก็
เอาเลยครับพี่
สองสามวันก็เป็นแล้วครับ
เอาลูกลองที่หอยโข่งลูก
โคงโคงโคง
อันนี้
อาเหลี่ยมว่ามันเพลงธรณีกระแสไม่ใช่เหรอลูก
ก็ใช่
เป่าให้พ่อใช่ไหม
เป่าให้พ่อ
อ่าเดี๋ยวพ่อเป่าให้มั่งนะครับ
พ่อเป่าเพลงอะไรครับ
เพลงอะไรครับมีสองโน้ตตัวโน้ตเองครับ เหมือนรถบีบแตรนะครับ
รักรักลูกลูกรัก
เขาเป่าได้เหรอครับ
นี่ไงคุณประธานเขาเป่า
ผมว่าเราไปกินเค้กกันดีกว่าครับ
ไปดูคุณชาคิดกับคุณวิลเลียมหน้าตาเจ๋ย
ๆก็เมื่อกี้คุณคุณบัวศรีให้ของขวัญเราสองคนมาแบบเยอะมากเลย
ก็พี่ตายังไม่ได้เลยค่ะ
ไปเอามีดมาดีกว่าพี่ตา